ในตำบลดงเค็งเป็นพื้นที่ที่ให้บริการพี่น้องประชาชนทั้ง สิบสาม ชุมชนจำนวนประชากรประมาณ หกพัน คน ซึ่งได้ใช้โครงการน้ำจากโครงการพระราชดำริส่งไปยังพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ห้า ชุมชน สภาพปัญหาการใช้น้ำในพื้นที่ก็คือเมื่อก่อนเราใช้น้ำผิวดิน ซึ่งค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอ ก็คือไม่ไม่มีการขุดลอกน้ำผิวดิน คือใช้น้ำบ่อไม่ใช่น้ำบาดาลก็ค่อนข้างที่จะอัตคัดส่วนน้ำดื่มก็ใช้น้ำจากผู้ประกอบการ สิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับเมื่อโครงการนี้ได้เข้ามานะครับก็คือคุณภาพของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อันดับแรกเลยก็คือน้ำในการบริโภคมีความสะอาดเพียงพอแล้วก็ตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนเพราะว่าเราสามารถเปิดน้ำใช้ได้ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างที่สองก็คือน้ำดื่มนะครับที่พี่น้องประชาชนต้องได้ใช้เงินทองนะครับในการไปซื้อน้ำจากผู้ประกอบการณปัจจุบันนี้เราเปิดให้บริการน้ำฟรีนะครับจาก หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นสามารถเดินทางมาใช้บรรจุภัณฑ์ของกรมนะครับที่แจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ไปใช้ในครัวเรือนอย่างเพียงพอการบริหารจัดการอันดับแรกเลยก็คือน้ำใช้นะครับน้ำใช้เรามีมิเตอร์วัดน้ำอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการเรียกเก็บเงินตามจำนวนที่ผู้บริโภคใช้นะครับเราคิดค่าบริการหน่วยละห้าบาทซึ่งถามว่ามีกำไรไหมมีกำไรบ้างคือจริงๆแล้วเราไม่มีจุดประสงค์ที่จะก่อให้เกิดกำไรเราเพียงต้องการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนและใช้เงินที่เรามีอยู่เนี้ยให้เพียงพอไม่ต้องการสร้างผลกำไรจึงได้นำเงินเกินกำไรที่มีนั้นนำมาใช้จ่ายในการใช้น้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งที่ผ่านมาในอดีต สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาดูงบดุลแล้วก็ถือว่าเป็นการงบดุลที่เพียงพอนะครับไม่ขาดทุนแต่ไม่มีกำไรแต่พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ส่วนน้ำดื่มนะครับเราให้บริการฟรีสาเหตุที่เราให้บริการฟรีเพราะว่าเราเฉลี่ยค่าใช้จ่ายที่ได้จากผลกำไรที่ขายน้ำในน้ำน้ำใช้นั้นมาเฉลี่ยให้เป็นน้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อลดต้นทุนในการใช้น้ำดื่มของพี่น้องประชาชนล่าสุดอบตได้บรรจุเจ้าพนักงานไฟฟ้านะครับเข้ามาดูแลเรื่องระบบไฟฟ้าก็ได้ชุด submerse ทุกอย่างนะครับและก็เรามีเจ้าที่ของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกๆ สอง ชั่วโมงเราจะเช็คน้ำนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการลักขโมยและเพื่อป้องกันให้ไม่ให้เกิดน้ำไหลซึมในจุดต่างๆที่มันจะเสียหายไปครับผม
ภารกิจของกองช่างนะครับดูแลระบบประปาโครงการพระราชดำริแล้วก็มีทีมงานป้องกันช่วยดูแลระบบประปาอีกทีครับทุกๆเช้าจะมีทีมงานมาดูแลครับดูแลระบบน้ำว่ามันขึ้นบ่อพักระดับไหนครับแล้วก็ส่งไปถึงหมู่บ้านใช้งานได้ครับก็จะดูแลกันทุกๆสองชั่วโมงครับปัญหาส่วนมากที่เจอจะเป็นพวกประปาท่อแตกส่วนเรื่องระบบไฟฟ้ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถ้าเจอปัญหาก็จะแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนครับเพราะว่าต้องให้ประชาชนได้ใช้น้ำถ้าเจอปัญหาแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ก็จะประสานไปที่กรมน้ำบาดาลครับฝากถึงประชาชนนะครับถ้าเจอปัญหาท่อรั่วท่อแตกหรือว่าใช้งานไม่ได้ให้แจ้งกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลดงเค็งได้ครับ
แต่ก่อนต้องลองน้ำฝนใช้ใช้ในโอ่งแต่มีปัญหาตรงที่ว่ามลพิษมันเยอะขึ้นฝุ่นเยอะขึ้นต้องหันมากินน้ำดื่มที่เขาตั้งขึ้นมาขายก็รู้สึกว่าไม่เข้าท่าในชีวิตมีน้ำบาดาลเข้ามาก็ช่วยได้เยอะก็ใช้อย่างมีประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันมาใช้น้ำบาดาลประจำครับผมแต่ก่อนใช้น้ำซื้อกินก็ตกอาทิตย์ละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทแต่พอมีน้ำตรงนี้มา สองถึงสาม ปีนี้รู้สึกว่าจะประหยัดขึ้นมีใช้จ่ายให้เด็กได้ซื้อของกินเอาไปใช้ในครัวเรือนครับไปใช้ต้มหุงหาอาหารครับผมคุณภาพดีครับผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าดื่มแบบสดๆได้ครับผมช่วยประหยัดค่าน้ำเป็นค่าขนมลูกได้ดีครับ
ผมว่าใช้น้ำที่นี่สามปีคุณภาพดีมันก็อร่อยมันก็โอเคเลยนะครับเพราะว่าการที่เราไปดื่มน้ำฝนมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำฝนเดี๋ยวนี้มันฝุ่นละอองเยอะมันคล้ายๆกับมีอะไรเข้าไปขัดในคอน้ำฝนกินไม่ค่อยได้เลยเดี๋ยวนี้ใช้น้ำที่นี่มาตั้งแต่เปิดมั่นใจตรงที่ว่าเออน้ำเขาสะอาดดีธรรมดาต้องไปหยอดเหรียญผมต้องใช้สี่ถังยี่สิบบาทต่อเดือนแต่มาเอาที่นี่คือมันประหยัดเงินได้เยอะมากจริงๆครับอยากฝากว่าทุกคนช่วยกันประหยัดหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเอาเยอะแยะแบ่งปันกันใช้เราต้องใช้กันทุกคนครับเพื่อประโยชน์ของหมู่บ้านของเราและการตำบลของเราครับ
เรื่องของการใช้น้ำณปัจจุบันนี้นะครับอยากจะเรียนว่าอบต.ดงเค็งตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะครอบคลุมทั้ง สิบสาม หมู่บ้านเรามีโครงการที่จะทำน้ำบาดาลระยะไกลซึ่งห่างจากตรงนี้ไปอีกประมาณ สี่ กิโลเมตรเพื่อที่จะดึงโครงการทั้งหมดเป็นโครงข่ายใต้ดินเพื่อที่จะเชื่อมโยงน้ำทั้งหมดเข้าหากันและให้พี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำอย่างเสมอภาคกันทั้ง สิบสาม ชุมชนและถ้าหากเป็นไปได้ก็จะสามารถที่จะส่งต่อไปยังตำบลอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงได้นี่คือสิ่งที่เราคิดและคาดหวังไว้ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ สำหรับโครงการนี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันของพี่น้องประชาชนแม้แต่ตัวผมเองนะครับว่าพระองค์ท่านจะทรงได้ทำโครงการนี้ให้กับพี่น้องประชาชนสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับจากกระแสที่พี่น้องประชาชนพูดกับผมอยู่ตลอดเวลาก็คือซาบซึ้งนะครับในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านนั้นได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในส่วนของอบต.ดงเค็งนะครับก็สิ่งที่เราจะทำในลำดับต่อไปก็คือการต่อยอดการทำให้โครงการนี้ยั่งยืนแล้วก็ให้มีคุณภาพสมกับพระองค์ท่านนั้นได้ให้พวกเราไว้เพื่อที่จะส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนผมในฐานะของตัวแทนของเจ้าที่ในอบต.ดงเค็งนะครับก็จะต่อยอดโครงการนี้อย่างดีที่สุดนะครับ